ข่าวประชุมสาธารณสุขบุญนิยมบวรราชธานีอโศก เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการประชุมสาธารณสุขบุญนิยมบวรราชธานีอโศก ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที โดยมีท่านสมณะแสนดินภูมิพุทโธเป็นประธานที่ปรึกษา ประเด็นสำคัญที่นำมาทบทวนคือการออกนอกพื้นที่ ถ้าหากว่าชาวชุมชนต้องไปทำธุระต่างๆ เช่น การไปโรงพยาบาล การไปซื้อของ การติดต่องาน ซึ่งสรุปแนวทางการปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อกลับเข้าพื้นที่ ต้องอาบน้ำ สระผม เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไปทำกิจกรรมอื่นๆ สอง ปฏิบัติตามมาตรการกาดอย่าตกอย่างเคร่งครัด คือล้างมือสวมหน้ากากอนามัย และมีระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร สาม การรับประทานอาหารมาตักอาหารได้ และต้องปลีกรับประทานห่างๆจากผู้คน เช่น ถ้าจะมาทานที่ศาลา ก็ให้นั่งข้างๆศาลา หรือว่าด้านหลังศาลา หรือรับประทานอาหารที่ฐานที่พัก สี่ การฟังธรรม ควรนั่งด้านข้างสุดหรือท้ายสุดศาลา ไม่ควรมานั่งท่ามกลางผู้คน ห้า ข้อปฏิบัติในข้อ สองถึงสี่ ให้ปฏิบัติติดต่อกัน สิบสี่ วัน ประเด็นอื่นๆที่ได้แจ้งให้ทราบคือ หนึ่ง โรงพยาบาลวารินชำราบ แผนกทันตกรรม จะให้บริการถอนฟันอย่างเดียว ห้องปัว มีแนวโน้มปรับเป็นชราภิบาล เพราะมีผู้อายุยาวไปพักค้างแล้ว และมีดำริว่าการรับผู้อายุยาวเข้ามาในชุมชนนั้น ควรมีการคัดกรอง เพราะไม่เป็นการสังคมสงเคราะห์ สาม ผู้ป่วยติดเตียงขณะนี้คือคุณปะดาวบุญชาวหินฟ้า ซึ่งมีอาการทรุดลง จากการรับอาหารได้น้อยลง และมีแผลกดทับ ท้ายสุด ท่านสมณะแสนดิน ได้กล่าวให้กำลังใจแก่บุคลากรทุกคน และขอให้รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ
นั่งนิ่งห้านาที ให้สองสลึง
ข่าวอัปเดตรายการโสเหล่โลกุตระออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ใต้เฮือนศูนย์ศูนย์ชั้นล่าง ได้มีการทดลองถ่ายทอดสด รายการโสเหล่โลกุตระออนไลน์ขึ้น ซึ่งจะจัดแทนรายการสัมมปีซีวิตในวันจันทร์ภาคค่ำนั้น รายการดำเนินไปได้ด้วยดี ซึ่งก็มีพี่น้องในบวรราชธานีอโศก มาร่วมรายการอย่างคับคั่ง รวมทั้งเด็กเล็กๆ อนุบาลตุ๊กติ้ว มีการโสเลก คือการพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ระหว่างพ่อครู สมณโพธิรักษ์ และลูกๆ ชาวบ้านราชเป็นส่วนใหญ่ บรรยากาศก็อบอุ่น เป็นกันเองแบบโสเล แต่เนื้อหาสาระนั้น พ่อครูจะชี้นำเข้าสู่เส้นทางโลกุตระ คือลดกิเลสเป็นสำคัญส่วนทางบวรอื่นๆ หากจะเข้าร่วมรายการผ่านโปรแกรม Zoom ก็สามารถติดต่อมาได้ที่สมณะแสนดินภูมิพุทโธได้ เพื่อเตรียมการเข้าในโปรแกรม Zoom ก่อนจะเริ่มรายการจริง ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ คาดว่าจะเป็นรายการเทศนาที่น่าติดตามค่ะ
ข่าวขยายสายบิณฑบาตสายใหม่ที่คุ้มเฟสหนึ่ง เบื้องต้นของการขยายสายบิณฑบาตสายใหม่นี้เป็นดำริของคุณแม่เต็มสิรินาคธนสุการ ซึ่งเป็นสมาชิกชาวชุมชนเฟสหนึ่ง มีความประสงค์ที่จะนิมนต์สมณะและสิกขมาศไปบิณฑบาตโปรดญาติโยมภายในคุ้มเฟสหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ทางไปริมมูลฝั่งตะวันตกบนถนนตรงมูล เมื่อท่านสมณะได้รับกิจนิมนต์จึงนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ และจากการประชุมสงฆ์เห็นควรให้มีการขยายสายบิณฑบาตที่เฟสหนึ่งได้ และได้เริ่มบิณฑบาตวันแรกในวันเสาร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเริ่มต้นด้วยสมณะสามรูปจนมาถึงปัจจุบันได้มีท่านสมณะเพิ่มห้ารูปและสิกขมาศสองรูปค่ะ บรรยากาศของการบิณฑบาตที่เฟสหนึ่ง เช้าตรู่ของแต่ละวันจะมีญาติโยมแต่ละบ้านพากันเตรียมอาหาร ผักสดผลไม้ ขนม นั่งรออยู่หน้าบ้านของตนเพื่อรอใส่บาตร ซึ่งไม่ได้มีแต่ชาวชุมชนเท่านั้น ยังมีนักเรียนสมุนพระราม ซึ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาของชุมชนได้ร่วมใส่บาตรด้วย ทั้งยังเป็นการเรียนรู้สืบสานวัฒนธรรมการใส่บาตรของชาวพุทธร่วมกับผู้ใหญ่ชาวชุมชนอีกด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้น สมณะสิกขมาศก็ได้ถือโอกาสนี้เยี่ยมเยือนชาวชุมชนถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ นับเป็นความเมตตาของสมณะและสิกขมาศต่อชาวชุมชนเป็นที่สุด
สุดชีวิต ทุ่มเททั้งกายและใจ เหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยท้อใจ